ไปปุ๊บ
พี่ ผมอยากลงทุนในแฟรนไชส์พี่ พี่เคยบอกว่าแฟรนไชส์ที่ดีก็คือแฟรนไชส์ที่มีระบบบริหารจัดการที่ดี ไม่เป็นกระแสแค่ชั่วคราวแล้วแบบคนกินทุกวันน่ะ แล้วมันแฟรนไชส์อะไรอะพี่
นี่ไงที่เองกินอยู่นี่ไงที่เองกินอยู่นี่ไง เพราะว่าเขามีข้อมูลให้เราดูอย่างละเอียดครบถ้วนเลยนะก่อนที่เราจะลงทุนและที่สำคัญและแบบรวดเร็วเลยสามารถสแกนดูได้เลยนะตอนนี้เวลานี้ว่าลงทุนเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวพี่สอนมาเปิดมือถือมาเข้าไปที่เว็บไซต์ Five Star All Franchise นะแล้วกดเข้าไปตรงนี้แล้วมันจะเจอ เอ อาร์ สแกนปุ๊บกดสแกนแล้วก็สแกนที่โลโก้ได้เลยแค่สแกนดูก็รู้แล้วว่าลงทุนเท่าไหร่รายละเอียดเป็นยังไงและนอกจากนั้นนะนอกจากไก่ห้าดาวแล้วอ่ะเขายังมีอีกหลายแบรนด์ให้เลือกไม่ว่าจะเป็นไฮพ็อกแฟรนไชส์หมูทอดเป็ดเจ้าสัวแฟรนไชส์เป็ดย่างเป็ดพะโล้ข้าวมันไก่ไหหนานข้าวมันไก่พรีเมียมกระทะเหล็กแฟรนไชส์ตามสั่งสตาร์คอฟฟี่อย่างเงี้ยแฟรนไชส์คาเฟ่เบเกอรี่แล้วที่สำคัญนะของการทำธุรกิจให้อยู่รอดและเติบโตนอกจากจะต้องลงทุนแฟรนไชส์ที่ดีมีระบบการจัดการที่ดีแล้วอ่ะต้องมีทำเลที่ดีมีศักยภาพด้วยเหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าเราแล้วทางธุรกิจห้าดาวเนี่ยเขามีทำเลศักยภาพ Data Traffic จาก partner เช่นอะไรรู้ป่ะทำเลหน้าเซเว่นแมคโครโลตัสและยังช่วยดิวเรื่องค่าเช่าให้กับเราด้วยนะซึ่งค่าเช่าจะได้ถูกกับเราไปดิวเองอีกและคำว่าระบบการจัดการระบบการบริหารที่ดีของพี่คืออะไรป่ะนั่นคือเขาต้องมีการ support แบบ lifetime ธุรกิจห้าดาวเนี่ยมาช่วยตั้งแต่การ train พนักงานการส่งวัตถุดิบจนเปิดร้านได้จนขายได้จริงไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจอาหารนะครูก็สามารถทำได้เพราะว่าเขาสอนเราไม่จำเป็นต้องทำการตลาดเองเพราะธุรกิจห้าดาวช่วยโปรโมทและทำแคมเปญการตลาดให้ด้วยเจ๋งวะ
โอ้โหโคตรดีอ่ะพี่
มีโปรโมชั่นให้ทุกเดือนอีกต่างหากและที่สำคัญนะที่หลายคนมองข้ามคืออะไรรู้ป่ะยังดีลกับช่องทาง Delivery ทำให้เราเสียค่า จี พี ที่น้อยกว่าทำเองอีกนะและก่อนที่เราจะเริ่มทำธุรกิจห้าดาวเขายังมีแผนการประเมินการลงทุนรวมทั้งแผนการประเมินผลกำไรให้เราอีกด้วยก่อนที่เราจะลงทุนในแฟรนไชส์นั่นแปลว่าเราต้องเห็นแผนธุรกิจก่อนที่เราจะลงทุนจริงแล้วเท่านั้นด้วยน่าสนใจไหมล่ะถ้าสนใจนะก็เมื่อกี้ที่พี่สอนอะไปสแกนดูข้อมูลเพิ่มมันมีหลายแบบแฟรนไชส์มากเลยในธุรกิจห้าดาวอะไปพี่เช้า
เดี๋ยวพี่
อะไรอีก
พี่ผมขอแจ้งลาออกล่วงหน้าเลยแล้วกัน ผมเจอทางผมละ
คิดดีแล้วน้องโชคดีนะ
เดี๋ยวพี่ผมกลับด้วยดิ